สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้อยู่ที่วัดโกแดงพัฒนาตำบลละลมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมาดูสมสร้างภาพยนตร์ระบบฟิล์มกำลังตั้งจออยู่ครับไปเดี๋ยวไปดูกัน วัดโกแดง หนังกำลังกลางจอ บรรยากาศงานวัดนะครับ โอ้ ระบบฟิล์มสมสร้างภาพยนตร์กำลังตั้งจอนะครับดู โลโก้ของนิคมออนทัวร์นี่ก็ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณกับนิคมออนทัวร์นะครับนี่แหละครับ รถหนังระบบฟิล์มทำด้วยใจรักนะครับอาจารย์นี้ก็ได้มา ใช้นะครับที่วัด โกแดงนะครับ ยกงานยกช่อฟ้านี่ครับยกช่อฟ้าพรุ่งนี้นะครับนี่เพิ่งแห่เสร็จนะครับ ปกติบอกว่าจะลองแสงประมาณ6 โมงนะให้ผมได้ถ่ายทำคลิปนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะเพิ่งแห่เสร็จนะครับนี่กำลังเร่งนะครับนี่กำลังตั้งจอกันนะครับนี่อาจารย์หำนะครับตั้งทายไปแล้วนะครับนี่ยังกำลังเร่งงานอยู่นะครับ บรรยากาศ งานยกช่อฟ้างานใหญ่ของตำบลละลมนะครับวัดโกแดงนะครับนี่ เป็นหนังมาจากอำเภอสนมนะครับ มีโลโก้ของ นิคมออนทัวร์นะครับด้วยนะครับในรถหนัง นี่คือถือว่าให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับกับ นิคมออนทัวร์นะครับนี่ ได้ขึ้นป้ายรถหนังนะครับ นี่ก็คุณวิชาญ ลูกหลานบ้านดอนแตนมาอยู่บ้านทนบเพิ่นว่า มาได้เมียอยู่นี่เพิ่นมาช่วยหน่วยหนังด้วยนะครับ โอ้เอาน้ำเย็นๆมาให้ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ใครเย็นไปไหน
ผมเป็นยังครับผมเป็นยังครับผม จำนี่ก็เย็นกว่าน้ำเย็นกว่าอันนี้เย็นแห้งแล้ว <laughs> มันเย็นในใจครับครับผมครับผมขอบคุณครับ
เบิ่งซอยกันอยู่นี่
ครับผมครับผม นี่ครับอุโบสถของ วัดโกแดงนะครับ พัฒนารามนะครับนี่ โอ้ วันนี้เราได้มาดูหน่วยหนังระบบฟิล์มติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็มาฉายที่อุทุมพรนะแต่ไม่ได้บอกผมวันนั้นก็ถือว่าพลาดไปนะครับงานบุญกฐินนะวันนี้ก็มาไกลหน่อย100 กว่ากิโลสำหรับ ผมนะครับ ไหนๆได้ตั้งหลักแล้วก็มานะครับตั้งใจมาถ่ายทำให้กับสมสร้างภาพยนตร์นะครับวันนี้ สุดยอดนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเห็น การติดตั้งอุปกรณ์นะครับ มีน้ำเย็นมาต้อนรับนะครับ นี่พี่วิชาญ จากบ้านโนนแตนสวัสดีครับ ครับ นี่ <laughs> ครับผมเอามาช่วยหน่วยหนังด้วยถือว่าเป็นกันเองนะ มา ช่วยนะครับตั้งจอนะครับ เอาดูรอบๆรถอีกคันหนึ่งทั้งแห่ด้วยทั้งฉายหนังด้วยวันนี้ นะครับ ก็ถือว่า รับงานไว้เต็มที่เลยนะครับนี่ปังปังมิวสิกสมสร้างมูวี่นะครับ ระบบฟิล์มดิจิตอล ก็มีนะครับ นี่นะครับ ผู้สนับสนุน นะครับ เราดู รถหนังนะครับ สมสร้างโอ้ดีใจนะครับ ได้มาเห็นระบบฟิล์ม ย้อนยุคไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ ตำบลละลมนะครับ วัดโกแดงนะครับนี่นะครับ ผู้ สนับสนุนนะครับ ผู้มีอุปการะคุณ สมสร้างมูวี่ขึ้นโลโก้นิคมออนทัวร์ ครับให้จอหนังให้หน่อยครับ มาแบบทุกรูปแบบนะเป็นคอนวอยพร้อมครับ ย้อนมาครับครับอ๋อเราให้ดึงไห้ครับมา ซอยสร้างจอนะครับ สุดยอด
จ้อหนังบาท
สุดยอดเลยครับ
มาบาลังได้ตั้งจ้อเอง
เดี๋ยวตั้งจออีกนี่กันมาซากันมาเร็วกว่านี้เลยขึ้นจอซอยเลย <laughs> แต่ว่าอะไรดอกผมเจ็บขา เอาละครับ ดึงเลยนะครับ เอาละครับ
ต้องดึงแห้งเลยครับข้างหน้ามันก็
อ๋อโยโย่ไว้เนาะ เคลื่อนทับแล้วครับ เราจะตั้งลำโพงนะครับ โอ้ ช่วยเหลือ สตาฟไม่มีมาหาเอาแถวข้างหน้านี่แหละครับนี่มาหาแถวพี่น้องแถวบ้านทำโนบบ้าน ตะล่มนี่แหละครับแน่นอนดีครับหนังเป็น กันเองกันเองนะครับนี่ เราจะได้ ดูกันนะครับ โอ้แน่นอนดีครับพี่วิชาญมาซอยหนังเซยเลยสุดยอดดีเลย
ครับผมร่วมด้วยช่วยกันครับ
โอ้
มาฐานมาฐาน
<laughs> นี่แหละครับจอหนัง กำลังเคลื่อนรถแล้วนะครับ จะตั้งเครื่องฉาย แต่ไม่แน่ใจว่าจะฉายตรงไหนฉายบนรถหรือเปล่า น่าจะไม่ฉายบนรถนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งนะเราจะขึ้นลำโพงนะครับ โอ้ใช้ระยะพอสมควร หรือว่าไปตั้งลำนะครับ โอ้เป็นตะมวนครับทั้งหมด โอ้โบสถ์สวยนะครับนี่ รถสวยนะครับ เพ้นสวยเพราะว่าเป็น ช่างศิลปะอยู่แล้วนะครับของอาจารย์หำนะครับ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหน่วยนี้นะครับ เครื่องเสียงดังมาจากฝั่งกองอำนวยการฝั่งนี้นะครับ โอ้ <laughs> ยังครับนี่โอ้ดีครับขอบคุณครับ โอ้ใช่ลำไย <laughs> ของฝาก <laughs> ของฝากจากหน่วยหนัง เอาลงเครื่องฉายลงแล้วครับ แห่3 ชั่วโมงบอกว่าอาจารย์หำบอกว่าโอ้ยไม่งั้นตั้งจอไว้รอแล้วนะครับ ก็เลย ช้าเลยนะครับวันนี้จะ6 โมงแล้วนะครับ
พระลง
จะทุ่มหนึ่งแล้วครับ
คุณ
สมสร้างยังตั้งจอไม่เสร็จนะพรุ่งนี้ผมมีงานต่อแต่เช้านะครับก็คงจะ
ชัยคุณนรา คุณวิสิตา
ได้บรรยากาศประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรารอคุยกับอาจารย์หำก่อนนะครับว่า
ปัญญพัฒน์ คุณปัญชนกสุจริต แล้วก็คุณอุไล
จะยังไงนะครับเพราะว่า
พรหมนารา
เราก็เดินทางมาไกลนะครับผมก็คงจะ
กรรมการวัด ผู้
กลับที่อุทุมพิสัยนะครับต้องใช้เวลาประมาณ
ไม่เคยหยุดในการทำงาน ขออนุโมทนานะ
ชั่วโมงครึ่งนะครับนี่หนังก็ยังไม่ได้ขึ้นจอ
เหตุให้ใช้บทขันธปริตนะโยมนะที่เราได้ยินพระสวดพิรูปักเคหิเม เรามีโอกาสรีบคว้าโยม มีโอกาสก็คว้าก่อน บุญก็เรียกว่าตัวบุญเป็นอย่างไรเคร่งเกินเหตุอย่างนี้ เคร่งเกินเหตุนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เรายึดสายกลางในการปฏิบัตินะ ที่ด้านนี้แหละนะวิชานิพนธ์ แอบเห็นอยู่เอาเขามาข้างหน้าทีละโยม มาเพราะคนก็นั่งอยู่หันนะเขามานั่งข้างหน้า
อาจารย์ทำเร่งมากนะครับบอกว่าพ่อยังหอกยังไห้แล้ววะนะครับผมทีมงานก็ช่วยกันนะครับนี่ เร่งได้ ให้ผมได้ถ่ายทำคลิปด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ต้อง รีบกลับนะครับวันนี้ <laughs> มีงานที่บ้านมีงานเช้านะครับ ก็เลยต้องรีบกลับนะครับ ขอโอกาสขอขมาครูบาอาจารย์นะครับเสียงสวดมนต์อาจจะเข้าไม่ประติดประต่อตรงนี้นะครับก็ เข้ามาในคลิปนะครับก็ขอกราบ ขอขมานะครับในสถานที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
สัมพุทธัสสะนะโม
อาจจะ
ตัสสะภะคะวะโต
ใช้เสียงนะครับในการบรรยายคลิปนะครับ
อะระหะโต
นี่นะครับ
สัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง
กำลังเร่ง แล้วก็เอา ลังฟิล์มนะครับ ลังฟิล์มนี้เป็นแบบพลาสติกนะแบบหนังคงจะหายากแล้วนะครับ นะครับ
ชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัง
ย้อนยุคไปอีกนะครับที่แรกว่าจะกลับแล้วแต่ก็ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ติดงานนะครับผม วันนี้ก็ต่างคนก็ต่างเหนื่อยนะ
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุท
มีภารกิจกันทั้งนั้นนะครับ อาจารย์ถามก็ลากยาวมาจากการรถแห่ นะครับ ผมก็ยิงยาวมาจากบ้านเลยอุทุมพรพิสัยนะครับ
สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสัง
100 กิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางมาที่นี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ มาถึง ก่อน6 โมงนิดนึงก็ยังไม่เสร็จกันเลยนะครับ บอกว่า
สรณังคัจฉา
รถแห่นานมากแห่จนเย็นนะครับ ก็เลย
มิสัมพุทเท
ตั้งอุปกรณ์ยังไม่เสร็จนะครับ
อัทเวสัญจะทวัฏสัญจะสหัสเก
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ กำลังตั้งป้ายไฟนะครับ แล้วก็จะทำการฉายนะครับแข็งแรงนะครับนี่
ปัญจะสังขันจะอาทเรนะนามามิหังนมกา
เป็นหน่วยหนังที่ ลุยอยู่คนเดียว <laughs> วันนี้มาต้องบอกว่าลุยอยู่คนเดียว
นุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว
มาตายอาดาบหน้าวาซานนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่กำลัง
อเน อันตรายาปิวินาสันตุอ
ลง กล่องฟิล์มนะครับ
หมู่เฮาเกิดรุ่นบ่มีสแตนเลย
เสสันตุสัมพุทเท
อันนี้ครับ
เฮาเกิดมาพ่อบ่มีสแตนเด้
นวุต ราสเต
ครับครับ
ผู้ขี้ดินจังซี่ฝนตกก็กลนขี้ดินแล้วก็เอาผ้าเต้นคูดเป็น
อัฏฐจันตานิสัสหัส
โอ้
คือลูกไข่ลูกเสือ
เกเวสติ
สมัยตะกี้เนาะ
แม่นครับ
ครับนี่แบบเดิมๆนะครับ
สัตสหัส
บ่คิดว่ามันสิมาย้อนพ่อเจ้าของ
นินามามิสิรสาอหังเตสัง
ย้อนพ่อย้อนพ่อ แต่
เป็นเด็กหน่อยนะ
ธัมมัญ
คันบ่ได้เฮ็ด
น้ำมันไหล
จะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนมกา
คันที่บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ยากแต่นี่มันแบบระบบฟิล์มเด้ครับ มันก็เลยยาก นะครับ
นุภาเวนะหันตวาสัพเพ
ตอนนี้เวลาเขาจะเปลี่ยนถ่านนี่เวลาเปิดตรงนี้จะเห็นหน้าผู้สาวเลยครับนี่
อุปัทเวอเน
มันสิแสะซองแป๊บนึงเขาก็สิเห็นหน้าผู้สาวนั่งอยู่หม่องใดนะ
อันตรายาปิวินาสันตุอ
เวลาเปิดเต้าขึ้นมานะครับ นี่ ผมนี่
เส
แฟนคลับหนังแถ่เลยครับ
สัตโต
<laughs> โหว่าจังหวะได้สิเลี้ยวผู้สาวเพิ่นเปิดเปลี่ยนถ่านนะ
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
มันจะมีแสงแวบนึงนั่นแหละเราจะได้
มเหสิโนนะโมอุตตม
มองสาวอยู่ข้างๆนะครับนี่ เป็นอะไรเรียกว่าเป็นจุดนัดพบของหนุ่มสาวในยุคอีกยุคหนึ่งนะสำหรับหนังกลางแปลงแต่ก่อนนะครับ
ธรรมัสสวัฏฐาตาเส วเตนิทานะโมมหาสังฆา
นี่ก็ย้อนมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับได้สมสร้าง
เป
ภาพยนตร์หรือว่าสมสร้าง movie นะครับทาง Facebook นะครับ
วิสุทศีลเทสิโนนะโม
แล้วก็คันที่อาร์ตนะครับ
โอมาตยาราธาสราชนาตโยสสาธุกันนะโม
ติดต่องานไปทาง Facebook 2 ชื่อนี้นะครับ ที่ผมบอก สมสร้างมูวี่แล้วก็คันที่อาร์ตนะทักแชทไปนะครับ ท่านภาพเจ้าภาพท่านใด
มกาเตตัสสตาสวัฏทุนตยาสัพเพนะโมกา
ต้องการรถแห่แล้วก็ หนังกลางแปลงนี่ครบวงจรนะครับอาจารย์หำจัดให้นะครับนี่ระบบฟิล์มนะครับ
ปภาเวนวิคาฉันตุอุปัฏฐวานะโมกา
ถือว่าคลาสสิกนะครับ จากอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ บอกอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นุภาเวนะสวัฏ
เดี๋ยวก็จะขึ้นจอกันแล้วนะครับเอาละครับขึ้นจอแล้วครับ
ตุเตชยชยโทรณิโทรณิอุทธิอุทธิ
ปิดทองก่อนนะ ตอนนี้พลุเราก็พรุ่งนี้เราได้เตรียมพลุตะไลบ้างไหม ได้เตรียมไว้ไหม ตอนยกโชฟ้าไปก็ต้องจุดพลุตะไลถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็เจริญพรได้โยมนะตามกำลัง
มาแล้วครับแฟนคลับหนังกลางแปลงนะครับ
ตามกำลังเราไม่ได้กำหนด ไอ้ชโนติดินมองนี่สาธุต่อไปก็ให้เป็นหนุ่มนะลูก
ดูหนัง บอกกินหนังบอกกี่เขาเนี่ยเพิ่นบ่ให้กลับเพิ่นว่าบาซานเพิ่นว่า
เป็นนายร้อยนายพันเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาหาเพิ่น สุดยอด <laughs> สมสร้างภาพยนตร์เบื้อง
ไม่ใช่รถฉายหนั นะโยมนะ
ไม่กินข้าวกับเพิ่นไม่ให้กลับเพิ่นว่าโอ
นี่เศรษฐีที่นาราชาที่ดินเข้ามาแล้ว
้ ดูกับข้าวเพิ่นเตรียมมารอรับแล้วละ
เดี๋ยว กำลังเขียนรายชื่ออยู่นะนี้จะได้อนุโมทนานะโยมนะ
คักขนาดเลยสมสร้างมูวี่
ท่านใดที่ผ่าน
ดูคลิปไหนที่จำได้ครับ
มันหลายเนาะมันต้องเบิ่งตลอดเออเคยเห็นอยู่ว่าเอ๊ะมาจากไหนเนาะ
โอ้ เคยเห็นอยู่ โอ้ อยู่
คน
โอ้ทักทาย
พระวันชัยเนาะสื่อจิตโมทนา
ครั้งหนึ่งลงยรถ
ครับผม
นี่มาจากอุทุมพรเขามาเฮ็ด
แล้วก็มีคณะเจ้าภาพนะเจ้าภาพลูกชิ้นนะหลายท่านด้วยกัน
ห้องคลิปห้องไอ้ห้องหนัง
ประมาณ30 ขวด
ก็อาจารย์หามก็
ไม่ใช่กระป๋องนะท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพแจ้งมาได้นะโยมเด้อ
ดึงเวลาเพื่อจะลองแสงให้ดูนะครับให้กับ FC หนังกลางแปลงได้ชมนะไหนๆผมได้มาไกลแล้วนะครับ
แจ้งมาได้หรือซื้อมาถวายเลยก็ดีนะสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็มีคณะสงฆ์
ก็มาดูเตาโบราณเลยนี่ครับแฟนครับ แล้วก็รวมทั้งพี่น้องนะครับบ้าน
มาหลายๆรูปด้วยกัน นะเพื่อที่จะได้ฉลองศรัทธีา
หมู่บ้านนี้ด้วยนะครับน่ครับกำลังตั้งโต๊ะให้กินข้าวกันโอ้กันเองมากเลยนะครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ถือ
นี่คือลองแสงนะครับนี่
ดอกไม้
เอาไว้นั่นเลยครับไว้นั่นเลยครับ
การอนุโมทนาตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วโยมนะก็รอแค่ความพร้อม
อันนี้ ไอ้เป็นที่ระลึกเนี่ย
รอแค่เวลา
ตัวนี้ครับ
เราจะได้ทำการฉาย
โอ้ให้แล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ให้ไปที่ระลึกนะครับนี่
เครื่องเสียงพยายามเปิดก็เชิญเจริญพรนะโยมเด้อ
ได้ฟิล์มได้ โล่แล้วจากหนังกลางแปลง
เชิญเจริญพรได้มาบูชาได้เลย
อาจารย์เอ็มก็ให้มานะครับจากทองเจริญนี้อาจารย์หำจากสมสร้างมูวี่ก็ให้
บูชาโฉนดที่ดินดอกไม้ธูปเทียน
ระบบฟิล์ม
คนรีบเด้อ
100ก็น่าจะ600 กว่าบาท
เนี่ยทีมงานก็หมู่บ้านนี้แหละครับไม่เคยกลางจอหนังก็ได้กลาง
ต่อลังหนึ่ง สำหรับท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพก็เจริญพรนะโยมเด้อเอามาถวายได้เลย
เพราะอาจารย์หำ <laughs> สุดยอดสุดยอดนะครับ
หรือว่าจะถวายเป็นปัจจัย
ลุงหมันก้อนหนังผม
เขาเรียกว่าใจถึงพึ่งได้ติดต่อไว้
กับ ไปซื้อข้าว
นะครับยังไงก็มานะครับ
ก็ฝากพวกเราตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว
รถติดลมรถน้ำมันหมดก็ต้องมาให้ถึงนะครับ ไปฉายอยู่ทุมพรพิสัยบอกรถน้ำมันหมดอยู่บ้านจานแสนชัย
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับทานอาหารนะทราบข่าวว่ามีโรงทาน
สุดยอดนะครับโอ้โห
ทางทิศตะวันออกของโบสถ์นะโยมเด้อ
นะครับ สงสัยน้ำมันรถเกเสีย
สามารถไปรับประทานได้
พี่เก้
<laughs> นะครับ
เป็นเกาเหลา
นี่นะครับคือ ความใจรักแล้วก็ความทุ่มเทของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับคนทำหนังเนี่ยทำด้วยใจรักนะครับ
เราเห็นเพิ่นถือ มองเรียนไปทางซ้ายทางขวาเห็นเพิ่นถือเข้ามา
คนดูก็จะใจรักคนจ้างก็ใจรักนะครับ
ก็อนุโมทนานะสำหรับ ญาติโยม
คือ ถึงแม้คนมันจะไม่เยอะเหมือนสมัยก่อนแต่ว่านี่แหละเจ้าภาพกับคนฉายหนังเนี่ยมีความสุขร่วมกันมันก็สุดยอดแล้วสำหรับฉายหนังกลางแปลงแล้วคนทำคลิปด้วยได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้มันก็โอ้
ทางเจ้าภาพ แต่ละส่วนด้วยกันก็ขออนุโมทนา
มัน
โอ้โหก็เปิดเพลงอะไรไม่รู้
อินนะอินกับบรรยากาศเก่าๆนะครับ
ผู้ใดสิรวมบุญมา
นี่นะครับกอฟิล์มนะครับโอ้โหคล่องเหลือเกินแล้วก็จะมาให้ผมกอให้ดูนะครับโอ้โหคงไม่ไหว
ทางปีเลย มาทางนี้เลยนะคุณโยมนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพ
อะไรผมถ่ายให้
<laughs> โอ้
แปลก100 นะครับ
จะถ่ายให้กอยังไงครับนี่
หมุนเลยครับหมุนเลย
มาทางนี้เลย
หมุนทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นอ่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็มีคุณโยมแจ้งความ
ไปไหนครับข้างหน้า
ครับ
ประสงค์แล้ว
โอ้
เดี๋ยว
ถูกไหม
120 บาทก็บอกว่า
เอาเดี๋ยวเอามือจับก่อน
ไม่ใช่
ไม่ออก
ครับ
ออกข้างหน้านี้ป่ะ
ชื่อออกนามก็ขออนุโมทนา
ครับผม ทับไปเลย
ทั้งที่หมุน
นะ
โอเคครับ
ตรงไหนครับ
ก็ขออนุโมทนา
ผมหมุนเลย
อ้าวหมุน
สำหรับ
หมุนเอามือจับ
เลยนะครับ
คุณโยมที่แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพ
นี่นะหมุนจับนี่ครับ
ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ครับหมุนเลย
100นะตอนนี้ก็ได้แล้ว
ถูกไหมครับ
หมุนเลยครับ
120 บาท
อ๋อ
หมุนเลย
นี่นะครับกอฟิล์มโอ้ครั้งแรกในชีวิต อาจารย์หำทำให้นะครับ
หลับเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อย่าลืมนะคุณโยมพรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้
แต่ว่ามืออาชีพก็จะไวกว่านี้นะครับนี่
ไม่จะเป็นหรอกครับไม่จะเป็นถ้าเรามี
เช้าเราจะ
เออ
เวลาแล้วก็
โอ
ได้
ถ้ากอเร็วก็ทำให้
้
เข้าสู่ในวิธี
ฟิล์มเสีย
โอ
ยกช่อฟ้าไป
้แต่นี่
มัน
รัตนาและก็จะมีการ
ก็พอดีพอดีไหมครับอาจารย์
พอดีครับ
ถวายด้วยนะ
พอดีครับนี่ครับ
อันนี้ฟิล์มในหลวงร.9ด้วยนี่
จะมีการถวาย
ว้า
ครับไม่ใช่ธรรมดาได้หนังในหลวงร.9 ด้วยนี่
ช่อฟ้าด้วย
โอ้เป็นบุญเป็นบุญของผมนะครับนี่
ต้องอยู่ถ่ายให้ได้เด้อที่จะฉายต่อไปนี่แหละ
โอ้ครับครับครับ
หนังในหลวงร.9เนี่ยถ้าคนไม่มีวาสนาไม่ได้ดูเด้อ
โอ้คน
ดูในโทรศัพท์มันดูได้หมดแหละ
โอ้ครับผมเรื่องอะไรครับนี่
เอา
มันเป็น
หนังภาพยนตร์สามารถลงเครื่อง
สารคดี
สรรเสริญ
เสียงได้เต็
บารมีแต่
มรูปแบบได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้โยมน่าจะหมดแล้ว
ละตอนผมเอามารวมไว้ประมาณ 7-8 ตอน
โอ
ให้มันเป็นเนื้อ้เรื่อง
สามารถลง
ก็คือสรรเสริญบารมีข่าวพระวรพุทธเจ้านะ
เต็ม
โอ้ครับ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 
สาธุ
ครับแต่มันจะมีหลาย
โอ้สุดยอด
โอ้ถวาย
เวอร์ชันไงครับ
โอ้ขนลุกขนลุก
เอ็มร้อยบอกหรือ
ครับ
นะครับ
ยังไง
จะมีหลายเวอร์ชัน
หลายเวอร์ชันอันนี้รวมหลายเวอร์ชันของ
อ๋อ 100 บาทคุณโยม
ใช่ครับใช่ใช่มีทั้ง
ร 9 นะครับ
เวอร์ชันในโรง
ไม่รวม
อ๋อโยมทรบหมู่บ้าน
เวอร์ชัน หนังกลางแปลงอย่างนี้นะครับ
โอ้พี่ก็อนุรักษ์แบบนี้เนาะ
มาสั่น คุณ
สุดยอด
คือผมจะพยายามหาให้มันได้เยอะที่สุดคือไว้ฉาย
โยมทรบหมู่บ้านได้แล้ว 100 บาท
วันสำคัญ
โอ
กาแฟลังห้นึ่งจักบาทวะ
ครับแล้วก็เอาเพลง
500ใช่ไหม
ในฟิล์มบ้างแล้วก็เอาเพลงเสริมเข้าไปบ้าง
แพงเท
โอ้ครับครับครับ
กาแฟของ
นี่นะครับคือ การกอฟิล์มโอ้ผมรู้สึกว่ากำลังใจผมก็เยอะเหมือนกัน
400กว่าบาท
นี่สิ่งเหล่านี้นี่ผมแพงกว่าหนังพวกนี้อีก
เอาตอนนี้ได้แล้ว 200
โอ้แพงกว่า
ก็คือว่า
เด้อ
นั้นนะอีก
หนังร.9
เป็นเกียรติของนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ได้กรอ
220 220 นะ
ฟิล์มของ
คุณโยมทรบมา
ร.9
ร9 เลยแล้วก็พี่ก็เก็บไว้อนุรักษ์เป็นฉายใน
ช่วย เอา 220
ครับ
แนวอนุรักษ์ด้วยแล้วก็เก็บไว้สิ่งที่
บาทโยมจ๋าขาดอีก
ก็พยายาม
มีคุณค่าของหนังกลางแปลง
300 ท่านโยมเอ้ยโยมแม่จ๋า
เขาโพสต์ขายก๊อปละพันก็ซื้อไว้อย่างนี้
โอ
ช่วยๆกัน
ก๊อปหนึ่งก็จะ
้
นะขาดอีก 300 จะได้1
เป็นตอนหนึ่ง
ครับ
ลังเนาะกาแฟท่านใดที่ต้องการเป็น
จนยืนเคารพจนจบอย่างนี้นะ
โอ้ครับ
เจ้าภาพ
อัน
ครับครับ
กาแฟได้โยมเด้อ
นี้7 ตอนก็ 7,000 อย่างนี้นะ
เพราะว่า
โอ้
ครับ
ใจรักจริงๆ
ครับ
ก็
คือถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้มันก็ลูกหลานเขาก็บ่เห็นหรอก
ใครอยากร่วมบุญกับมหาได้โยมเด้อ
เราถือว่าทรงคุณค่าแห่งเนาะครับ
ครับ
ตอนนี้ได้แล้ว 200บาทนะ 200
ทรงคุณค่ามากนะครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานดู
ซึ่งหนังทุกจอมีไฟประดับเต็มวัดนี่
บาท
ครับ
ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยเลย
ท่านใดที่ต้องการที่จะร่วมบุญร่วมกุศลก็เจริญพ
ถ้าเป็นฟิล์มมองยังไงก็ชัด
ยังไงก็ชัด
ร
ครับ
อย่างแสงจ้าวันนี้ฉายไปยังไงก็ชัดเอานะครับโอ้
ไม่มีปัญหาจบครับผมโอ้สุดยอด
มาทางนี้นะโยมมา
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเดี๋ยวฉายต่อเลย
มากาแฟบอก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่
ผมเดี๋ยวฉายต่อเลยในหลวงร.9เนี่ยคนไม่มีวาสนา
โอ้นะครับ
สาธุ
ไม่ได้ดูดิ
คือจะให้ท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ได้เห็นนะครับ
ขาดอีก 300 บาท ได้เกินก็ดี
ได้เห็นแล้วก็ได้ผ่านแผ่นฟิล์มแล้วก็จากคลิปของนิคมออนทัวร์นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
จะได้ยกลอยนะ สาธุมาร่วมถวายนะอู้คุณแม่
วันนี้ได้
ได้มาร่วมถวายขาดกาแฟแล้วนะแม่เนาะ
ถือว่าเป็นการ อนุรักษ์นะครับ
แม่สีน้องมนต์จักบาท
ของอาจารย์หำจัดให้วันนี้นะครับ
คุณแม่อะไรเอ่ย
สุดยอดเลยด้วยฉายให้กับท่านผู้ชม FC หนังกลางแปลงให้ได้ชมกันเลย
คุณแม่สมใจ 100 บาท
ทั่วโลกนะครับ พร้อมกันในคลิปนี้เลยนะครับ
คุณแม่อันนี้สมอะไร
อาจารย์หำบอกว่าแสงระดับไหนก็ชัดระบบฟิล์มนี่คือแสงจาก
อนุมนดอกลังหนึ่ง แต่ในกระป๋องเดียวแค่นั้นละ
อุโบสถนะครับที่ส่องเข้าไปแล้วก็แสงจากแม่ค้า
ขออนุโมทนาทุกท่านเลย ยอดตะกี้ยอดกาแฟเท่าไหร่
ถ้าระบบฟิล์มฉายยังไงก็ชัดนะครับ อาจารย์หำบอกนะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ มาถ่ายหนังกลางแปลงกลับดึกไปกินข้าวกันหนังครับวันนี้ หนังที่เขาเลี้ยงเขาเวลาไม่กินข้าวห้ามกลับบ้านเวลาเราเลยกินกับเพื่อนครับ สร้างมูวี่
ใช้เสียงเพราะว่าต้องเดินทางกำลังจะ อนุโมทนานะสำหรับเจ้าภาพไอศกรีมนะหนึ่งถังนะพระคุณชัยสุจิตโต โอ้มาแล้วมาแล้วนี่ท่านทายกประเสริฐวัดบ้านธาตุ200 บาท ขาดอีก20เรื่องกรรมการเฮา
บัดยามเขาอยากให้หมดมันยากเบิดอย่างหมดเลย
อืม
20ยังสี่ไหม
เอาละครับเราได้เห็นระบบฟิล์มลงสู่จอโอ้ชัดจริงครับ คือแสงเยอะขนาดนี้นะครับนี่แสงจากพระอุโบสถเนี่ยยิงลงไปตรงๆเลย นะครับ อย่างที่อาจารย์ทำว่านะครับนี่ ระบบฟิล์มนะครับนี่
ไฟสีแดงมาจากไฟเนาะ ไฟตำรวจผมไฟผู้ใด
เอาละครับเราได้เห็น การทดสอบแสงนี่นะครับ สมสร้างภาพยนตร์ในระบบฟิล์ม
ไฟเป็นอย่างแดงๆครับ
นี่เธอปิดไฟข้างหลังจอแล้วนะครับก็ปิดไฟตรงที่แยงเมื่อกี้ก็ แจ่มเลยนะครับนี่ครับ สำหรับระบบ ฟิล์มของสมสร้างภาพยนตร์นะครับ ก็เป็นทดสอบแสงนะครับให้กับ FC หนังกลางแปลงได้ชมกันนะครับตอนนี้ เพราะว่า เร่งให้กับแฟนของนิคมออนทัวร์นี่แหละครับให้แฟนหนังกลางแปลง ได้ดูได้ อิ่มกันนะครับอิ่มกับเรื่องของบรรยากาศนะครับในระบบฟิล์มนี่นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะ
ทางแรกผู้สาบสาย
ใช้ ฟิล์มที่ผมกรอเมื่อกี้นะครับนี่เดี๋ยวพี่ทำเขาจะ ใช้สรรเสริญพระบารมีให้ชมนะครับนี่ รู้สึกว่าขนลุกเหมือนกันนะครับให้กอฟิล์มแบบ อะไรนะทรงคุณค่านะครับสำหรับ หนังกลางแปลงนะครับนี่ก็ถือว่าผมก็ มีความภาคภูมิใจเหมือนกันนะได้กรอฟิล์ม <laughs> ฉายในระบบ ของหนังกลางแปลงนะครับที่สิ่งที่ผมชื่นชอบ ตั้งแต่วัยเด็กนะครับก็มาได้ สมสร้างให้โอกาส ได้ทำสิ่งนี้นะครับโอ้โหก็ถือว่าสุดยอดนะครับเดี๋ยวเรามา ดูเวอร์ชั่นของ ดู เพลงสรรเสริญพระบารมีกันนะครับ มาแล้วครับนี่นะครับ ดูไปพร้อมกันเลยครับผู้ชม ของเก่านะครับ อนุรักษ์หายากพี่หามก็ ซื้อสะสมไว้นะครับ ที่หาได้ในเรื่องของฟิล์มนะครับ นี่นะครับ ฟิล์มที่ ผมกรอนะครับ ตอนที่ ก่อนลองแสงเมื่อกี้นะครับ
ฝากไว้อีกหน่วยนะครับ ติดต่อไปที่คันที่อาร์ตหรือว่าสมสร้างมูวี่นะครับ Facebook ชื่อภาษาไทยนะครับ ลากันตรงนี้เลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
แสงไฟพร่างพรายกลางคืนดำ ดังเก่ากลับมาให้ชมอีกครั้ง รถเก่าจอดเรียงใต้ฟ้าชายสมสร้างภาพยนตร์กลับมาสร้างแรงใจ คนฉายหนัง ยืนอยู่หน้าจอน้ำตาจากฉากเข้าใจว่าคือฝัน เทปหนึ่งเทปเดียวบรรยายเรื่องราวสมสร้างภาพยนตร์ให้เราแอบหวงรักกัน ต้องสมสร้าง ภาพยนตร์อีกครั้งเล่นแสงสีถ่ายทอดเสียงใจดัง ฟิล์มเก่ากลับมาให้ภาพประทับใจให้หนังกลางแปลงนี้จะยิ่งใหญ่ไกล เสียงหัวเราะใต้ฟ้ากระจ่างภาพยนตร์สร้างฝันในคืนยาวนาน โปรเจคเตอร์หมุนข้ามคืนนักหนังกลางแปลงนี้สุดเจิดจรัส ฝูงชนหยุดยืนมองความทรงจำที่ถูกถักทอ หนังเก่าเล่าเรื่องกระชากใจเรา สมสร้างภาพยนตร์อยู่ในใจของเรา ต้องสมสร้าง ภาพยนตร์อีกครั้งเล่นแสงสีถ่ายทอดเสียงใจดัง ฟิล์มเก่ากลับมาให้ภาพประทับใจให้หนังกลางแปลงนี้จะยิ่งใหญ่ไกล เสียงหัวเราะใต้ฟ้ากระจ่างเล่นแสงสีถ่ายทอดเสียงใจดัง ฟิล์มเก่ากลับมาให้ภาพประทับใจให้หนังกลางแปลงนี้จะยิ่งใหญ่ไกล